ไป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 ก่อน เอาทุบไปเราทุบ แบบไรถูกไรเส้นไรครับแข็งใจ
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ 3-3 แล้ว
เอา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  เอาเอาเอาแค่ไปอีกไปอีก
จะได้มีลูกโทษไหม
เดี๋ยวเอาม้วนยกหางเร็วๆเอาม้วนยกหาง เอาถูกไปไปไปเอาเอาทิ้ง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 เอา
โอ้โหมาในนาทีสุดท้าย สำหรับโรงเรียนบ้านหอยนะครับ ยิงจุดโทษนะครับ
โทษ
เกิดอาการอะไรไม่รู้โรงเรียนบ้านหัวช้างชนไปดื้อๆนะครับ
เอาหาคนเนาะปล่อยเนาะหาคนหาคน ต่อได้เอามา
นักกีฬาและผู้ฝึกสอนอยู่ในสนามนะครับ
เออ
คนอื่นไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้าไปนะครับ
เอา ให้ผู้ฝึกสอนสองคนเลย สามคนก็ได้
แถมพออีกหนึ่งคนนะครับ ปีนี้นี่มันจริงๆนะครับ และดูจุดโทษ
โอ้โหฟุตบอลชายคู่ชิงชนะเลิศนะครับ
ไม่ใช่ผู้เล่นนะครับก็อยู่นอกสนามนะครับ
คนที่บริเตะออกมาก่อนคนที่บริเตะออกมา
ออกมาเลยนะลูกครับเพราะว่ากรรมการจะเช็คใครเตะไม่เตะนะครับ
ออกมาเลย
รอดูลูกโทษ ตอนนี้กำลังเช็คความเรียบร้อย แล้วก็
วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยสสนะครับ พอแสงสีสูงนะครับผู้ช่วยสสอาคมสันติภพนะครับสสเขต8นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วมาพอดีเตะจุดโทษเลยมาเราจะเตะจุดโทษ
โรงเรียนบ้านหัวช้างกับโรงเรียนบ้านหอย
โอ้เราเป็นปฏิไงเนาะพ่อมัน
เสมอกันต้องเตะลูกโทษค่ะ
พ่อสั่งละ
คู่นี้สูสีมากรอบชิงชนะเลิศ เป็นคู่ปิดรายการของวันนี้
ผู้ชมข้างหน้านั่งลงครับลุกๆไปบังประธานลู บ้านหอยบ้านหอย นั่งรอน่ารักมากเลยลูกแรกนะครับโอ้โห เป็นที่ไหนเนาะ
เดี๋ยวรอดูลูกแรก
บ้านหัวช้างนะครับจะได้ยิงก่อน
เตะโดย น้องเอิร์ธเบอร์ 13
นะครับ
เอาละครับผม ฟังเสียงสัญญาณจากกรรมการจากดูแลยิงลูกนี้
เข้าเฉยเลย
สวยงามมากเลยนะครับ กดดันที่บ้านหอยแล้วนะครับ
เนี่ย
ไปเป็นคน
ตามด้วยบ้านหอย
ที่หนึ่งของบ้านหอยเมื่อกี้ตัวแรกของหัวช้างเข้าไปแล้วครับ
ผู้รักษาประตู กับบ้านหอย ว่ายังไงครับลูกนี้
โอ้โห เสมอกันอีกแล้ว
สุดยอด
กองเชียร์ล้นหลาม
ชอบเกมชอบโดดแต่คือโดดตลอด
<laughs> รองเท้าไปไหน ใส่รองเท้า เปลี่ยนคนเตะใหม่ รองเท้าไม่พร้อม
เซฟได้หรือไม่คนที่สองของหัวช้างนะครับ
คนนี้ก็เล่นดีนะครับยิงประตูไปแล้ว
สตาร์ทนี่คือคนละล้านนะ
เบอร์ 14
สามข้างซ้ายข้างขวา
จะยิงเข้าไหมยิงจอ ลงเลยครับ
เข้าเอ้ย
โอ้ย ลูกนี้เข้านะครับ
<laughs>
เป็นที่สองหัวช้างได้แต้มเราสัญญาณกรรมการก่อนลูก
ดูกองเชียร์ดูกองเชียร์
ลูกซ้ายลูกขวา
อันนี้ก็เล่นดีนะครับเบอร์18เอาใจวัดใจ ใจวัดใจ
เอ๊ะ ดูท่าบ้านหอยจะชนะแล้วเนี่ย
เอาละความกดดันอยู่ที่หัวช้างแล้วนะครับ
นำไปแล้ว 2
ล็อกเข้าเลยลูก
คิดจังใดก็บ่เจ้า
คนที่
คิดจังใดอะคิดความมั่นใจอะ
สามนะ คนที่สามของหัวช้างครับ ใจเต้น
ใจวัดใจ
คิดจังใดกูบ่เจ้าบ่ได้ เอาตัวเล็กๆโอ้ย
ตรงนี้ ยิง
มือโกเขาเจ้าก็ใหญ่อีหลีแหละ
โอ้ กาวินเดี๋ยวมาใจเย็น
มือโกต่อยเองนะบัดเนี้ย
เป็นที่สามของบ้านหอย
ดู แบบอันมือโกบันหัวช้างตัวน้อยน้อย
รอสัญญาณดีๆครับกรรมการ
เวฟก็ยิงตรงอยู่แล้วเวฟออกข้างเวฟลูกนี้ก็ยิงออกข้าง
โอ้
คุณ นะครับ
อีกลูกนึงอีกลูกนึงอีกลูกนึง
บ้านหัวช้างนะครับ
จบที่ สี่
ถ้าลูกนี้ไม่เข้านี่
2
นะครับ
5 6
ถ้าลูกนี้เข้าจะมีโอกาสหายใจต่อ
มาแล้วครับ
ลูกนี้
เอ้ยโอ้ยเก่งเก่งเก่ง
แต่ว่าถ้าลูกนี้เข้านะครับนี่
เว็บ
จะแพ้แล้ว
จบเหมือนกัน ถ้าเข้าก็จบเหมือนกัน
โอ้ ยข้าวิ่งเลยแบบ มึง
สูสีขนาดเลย
มันถือมูลากับบันนี้ละก็มู
โอ้ยมีการอันกราบขอพรนี่เด้อเอาให้ได้บักลา
ต่อชนะ
เออ
ต่อชนะเลย
โอ้ย กองเชียร์แบบล้นหลามมาก
ในระบบสนามครับ
<coughs>
เก่งทั้งคู่เก่งทั้งคู่เดี๋ยวเราก็จะเป็นกลุ่มต่อไปนะครับ
ในที่สุดบ้านหอยก็ชนะ
เป็นตัวแทนของกลุ่มของเรานะครับ
ถึงแม่อ้ายบ่ได้เป็นแฟนแต่อ้ายก็ที่หลงแล้วก็ลาอู้ดีพอที่สิ
ฮะ วันนะ
การวิ่งเลย
เกมกีฬามีแพ้มีชนะ
อีกสักครู่นะครับจะเป็นพิธีปิดนะครับพิธีปิดแบบเรียบง่าย
สรุปแล้วก็คือบ้าน หอยชนะนะคะทุกคน บ้านหอยชนะไปแล้วค่ะ วันนี้กีฬาก็จบลงเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ปีหน้านะจ๊ะทุกคน